สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Nissan Navara นะครับ 4 ประตูเป็น Navara NP300 Black Edition นะครับ ติดตั้งโรบาร์นะครับจาก TWI นะครับ เป็นรุ่น Cobra 12 นะครับ หรือ Cobra 12 นะครับ เป็นโรบาร์เหล็กขนาด 3 นิ้วนะฮะ ติดตั้งแบบงานเนียนๆนะครับ เดี๋ยวดูงานติดตั้งครับนี่ฮะ เป็นงานเจาะนะครับ ติดตั้งแบบเจาะจริงนะครับ ใช้งานจริงสำหรับงาน hardcore นะฮะปิดหัวน็อตด้วยนี่ครับพลาสติกนะครับ ซึ่งเราสั่งทำพิเศษนะฮะ การหัวน็อตเป็นสนิมนะครับ งานจาก TWI TT World International นะครับ นี่ฮะงานปิดหัวน็อต ด้านบนยังมีไฟเบรกจริงนะครับนี่ครับไฟเบรก LED ที่เราจะเห็นกันนะครับนี่ฮะ ติดจริงนะครับ งานตัวนี้ขายดีมากๆนะครับ ราคาไม่สูงครับตัวนี้ นี่ครับ งานติดตั้งนะครับนี่ฮะของผมมีที่ปิดหัวน็อตหมดเลยนะครับ ไม่ใช่หัวน็อตโผล่ไปสนิมไม่มีนะครับของเรานะครับ งานตัวนี้เป็นงานประกอบนะครับ มาประกอบติดกับตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะฮะงานจะเป็นลักษณะแบบนี้สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ มีความสนใจนะครับ ที่จะติดตั้ง โรบาร์ตัว Cobra นะครับ แบบนี้สอบถามเพิ่มเติมได้ในช่องทาง YouTube นะฮะหรือในเพจแต่งรถน้าแด่มนะครับเพชรบูรณ์นะครับในเพจ Facebook นะครับหรือโทรได้ที่เบอร์ 0819537181 นะครับ สินค้าเรามีทุกรุ่นนะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองสอบถามมันเข้ามาดูครับนะฮะโอเคคลิปนี้ได้ลาไปก่อนเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ